สงกรานต์ Festival เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด สงกรานต์วิถีใหม่ สืบสานวัฒนธรรมไทย 12 เมษายน กิจกรรมก่อเจดีย์ทราย บูชาพระพุทธเจ้า ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ หอศิลป์กาฬสินธุ์ กิจกรรมสรงน้ำพระพุทธสัมฤทธิ์นิโรคันตราย หลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น กิจกรรมขอพรผู้สูงอายุ ณ วัดกลางพระอารามหลวง 13 เมษายน พิธีทำบุญตักบาตรรวมสรงน้ำพระพุทธรูป 9 คุ้มวัด กิจกรรม ประกวดรถบุปผชาติแห่พระพุทธรูป ประจำคุ้มวัด 9 คุ้มวัด ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ หอศิลป์กาฬสินธุ์ กิจกรรม ขบวนรถแห่สรงน้ำพระพุทธรูป ประจำคุ้มวัด 9 คุ้มวัด ตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และถนนข้าวก่ำทั้งนี้งดกิจกรรม การละเล่นสาดน้ำและปะแป้ง ปาร์ตี้โฟม การเต้นรำ หรือกิจกรรมสัมผัสใกล้ชิด ผู้เข้าร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปให้จัดเตรียมน้ำอบมาด้วยตนเอง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวมหน้ากากอนามัย และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด